เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนแลงครับ แลงนี้ครับบ่าวตึงมีของใหม่ครับ เป็นงัวแม่ลูกเด้อเพิ่งลงเครื่องมาใหม่ๆครับ ออกจากป่ายางมามังหันครับ ป่ายางป่าปามครับงัวโคมนี่ครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ ลูกสดๆเลยครับ ลูกเพศเมียครับ สามเดือนแล้วครับนี่ไว้สามเดือนครับ แม่อีกบ่โดนคงสิได้ผสมครับ ลูกแข้งขาใหญ่หน่วยก้านดี นี่เบิ้งครับหน่วยก้านดีเด้อ แม่สูงร้อยสามสิบครับ โคมนี่เปิดไว้ถึกๆครับ สองหมื่นหกพันครับ สองหมื่นหกพันกินนมโซ่ให้เบิ้งเลยพี่น้อง สองหมื่นหกเท่านั้นแม่งัวลูกแรก เจ้าของเพิ่นว่าเพิ่งได้ลูกตัวเดียวคอรอเป็นลูกเพศเมียอย่างดี สองหมื่นหกพันแม่สูงร้อยสามสิบ หนาเด้อครับเด้อหนา ได้ความหนาได้ความสด นี่ เชื่องน้ำครับเชื่องน้ำลูกไว้สามเดือนได้ครับนี่แม่อีกบ่โดน คงสิได้ผสมแน่นอน เล็บงามทั้งแม่ทั้งลูก พ่วงหางบุ้ย หางแม่ครับ จุพื้นเลย หางยาวลากดิน ฉายาแม่หางยาวลากดินสองหมื่นหกเท่านั้น แม่ลูกลูกตัวแม่ แม่ลูกลูกเพศเมีย สองหมื่นหกเท่านั้น อ้าว หนาดีเด้อครับคุณแม่ครับ หนาดีเด้อครับคุณพ่อครับเบิงครับ โอ้ยกกหางลูก กกหางลูก ใหญ่แห้งครับ เพศดำแห้งโอ้ยกกหาง เป็นคอเป็นคอเลยกกหาง จะมาเป็นตะเลี่ยงแทนละครับเบิ่งนะครับสองหมื่นหกเท่านั้นครับ สองหมื่นหกเท่านั้นครับสนใจฝ่าวโทรครับ ฝ่าวโทรเด้อหาบ่าวตึงได้ครับ พิกัดบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ โคมนี่หนาอีหลีครับเด็ดอีหลีถือพร้อมสองหมื่นหกเท่านั้น นี่สนใจโทรมาครับสนใจโทรมา บรรยากาศช่วงแลงครับ ใกล้สิค่ำแล้วครับเพิ่งได้มาครับเพิ่งได้มา ใหม่ๆสดๆนี่หน้าตาแม่ หน้าตาแม่ งัวลูกแรก เพิ่งได้ลูกตัวเดียวครับนี่ ใครอยากได้งัว ออกลูกมาให้เห็นแล้วเป็นตัวเมียอย่างดี แม่กระสดเพิ่งได้ลูกตัวเดียว หนังกระหนาเล็บก็งาม เล็บงามทั้งแม่ทั้งลูก ให้ลูกหนาดีครับงัวแม่นี่ นี่ให้ลูกหนาดีแห้ง ลูกนั่นหนาเด้อครับลูกนั่นหนา สองหมื่นหกพัน สุดยอดอีกแล้วครับแม่สูงร้อยสามสิบเกือบร้อยสามสิบห้า จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ หูดีครับเชื่องดี ตากฝนมามังหันครับพึ่งแห้งครับ เพราะว่าเดินทาง เตือสิออกจากป่าปามได้ครับ รถเกือบติดครับพี่น้องครับ สองหมื่นหกเท่านั้นสนใจโทรมา ล่ำโตลูกยาวยาวแม่ก็หนาหนาครับอ่างก็ลึกน้ำ อ่างลึกเล็บงามครับเล็บงามคอขาดีเบิด คอขาดีพุ่นนะ เบิ่งแม่ครับ หนังหนา หนังหนายาวอัลลาดแม่นมซีเต่าน้ำนมแม่ดีแห้ง ใจลูกขันเทพ ลูกกินกระอ้วนกระนาไว้เข้ากับเปลี่ยนให้ไม่แล้ว นี่เข้าเปลี่ยนให้ไม่แล้วหน้าตาแม่งามๆเลยครับ งามๆเลย นี่ เจ้าของเพิ่นว่างัวลูกแรกครับ แต่บ่าวตึงเบิงคือจังลูกสองนี่แหละ <laughs> ก็ตามเพิ่นว่าลูกแรกก็ลูกแรกเท่านั้นตัวบ่าวตึงว่า นี่ครับ สดดีครับ นี่สองหมื่นหก น่าเลี้ยงสุดๆเลย หาแนวนี้ครับไปเลี้ยงไปใส่หญ้าครับ หาหนังหนาๆแนวนี้ครับหางัวเป็นตะเลี้ยงแนวนี้ครับ นิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูก ลูกก็แข้งขาใหญ่ โอ้ยแข้งขาใหญ่แห้งลูก ปูน เบิ่งครับ บรรยากาศช่วงแรงครับจังน้อยสิไปตัดหญ้าไม้เพิ่นครับ บ่าวตึงพึ่งได้มามังหันครับนี่ สดๆครับสดๆโคมนี่ สองหมื่นหกพันครับอ้าวสนใจโทรด่วนสนใจโทรด่วน สนใจโทรหาบ่าวตึงด่วนครับพูน ย่างกะงามล่ำกะยาว บ่ผิดหวังครับ คุณพ่อคุณแม่ครับหนาแห้งครับ ง้อเป็นตะเลี่ยงหางถึงพื้นเลย หางยาวถึงพื้นครับลูกแข้งขาดี หน่วยการดี พูน ว่ามันลูก เค เอฟ กะโลด ว่ามันลูก เค เอฟ อโลด แต่ว่าบ่แม่นลูก เค เอฟ เด้อครับเกิดจากพ่อพันธุ์ผสมจริงครับ หนาบ่แพ้ผสมหลอดเด้อครับ หนาดูกใหญ่ครับดูกใหญ่สะโพกใหญ่ๆเลย เกิดจากพ่อพันธุ์ผสมจริงครับสมโตทับโตมา แต่ว่าลูกว่ามันลูกสมเทียมเอาโลดใหญ่แห้ง ว่าเป็นพ่อใหญ่หลงบ่คิดว่า ลูกเด็ดแห้งครับลูกเด็ดแห้ง แม่สูงร้อยสามสิบลำโตยาวหนังหนาดีบือลึงย่านโค้งสร้างดี โค้งสร้างดี สองหมื่นหกเท่านั้น เห็นคลิปนี้ฝ้าวโทรหาบ่าวตึงเด้อพิกัดบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ แรงนี้มีมาฝากหนึ่งโตหนึ่งโคม หนึ่งโคมสองโตครับนี่เป็นงัวแม่ลูก สดสดครับสดสด สดๆนะครับเด้อ น่าเลี้ยง ราคาแสนถูก สองหมื่นหกเท่านั้น สองหมื่นหกเท่านั้น ฟ้าวจับจองเป็นเจ้าของได้ เห็นคลิปนี้ก็ฟ้าวโทรหาบ่าวตึ๋งด่วนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สิ้นเดือนแล้วก็ขอให้พี่น้องโชคๆมันหมานเด้อมื้ออื่นครับ ร่ำรวยร่ำรวย ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง พูดนะ สวัสดีครับผม